ตาไฮแก มีธุระจะไปเฝ้าไร่ที่ภูเขา พอมาที่ศาลาบ่อยาภูก็ปะเจ้าโมลีอายุ4-5 ปี พอจะได้เจ้าโมลีทะเลาะเตะตีเจ้าสำเภา แต่เจ้าสำเภาหาได้ต่อสู้เจ้าโมลีไม่ตาไฮแก ก็ เย้าว่าแฮะเจ้าสำเภา มี วิธี อะไร ละ ให้เจ้าโมลี ไก่แจ้มาตี เจ้าไก่ตะเภา ก็ได้ทำไมเจ้าไม่ต่อสู้ เขา เล่า เจ้าสำเภา มีวาจาว่าตา เจ้าขา เจ้าโมลีอายุเขา4-5 ปีเท่านี้ไม่รู้ภาษีภาษา ข้านี้ ก็โตอายุ ได้9 ปีเขาไม่ชกเข้าปีนี้ตีเขาไม่ได้ ละ ตามี ก็แต่เจ้าทำใจดี ต่อเท่านี้แลข้าจะให้ ข้านี่ดู ก็ รู้ว่าเจ้าสำเภามีน้ำใจ ดี ไม่ มุทะลุ แก ก็ว่าสาธุสาธุดีละพ่อดีละแกก็ไปเฝ้าไร่ต่อไป